เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาว เพราะว่าฉันข้างเดียวเลย ถือร้องอยู่เพราะว่าฉันได้แต่มองโทษโทษเพราะว่าฉันได้แต่มองเธอ
เธอ
อยู่แค่ขาเปลี่ยนด้วยนะ
ค่ะ
ได้แต่มองเธออยู่แค่ใกล้ใกล้ได้ห่วงใยได้ดูแลเธออยู่แค่ปลายปลาย ขาขวาตึง ขาขวาตึงขาซ้ายงอ
อ๋อ
ซ้ายงอนะ ใช่ใช่งอ ยกก็ได้ยกก็ได้เอาสะโพกซ้ายออก ยืนใหม่ไหมถ้าไม่ไหวแค่งออย่างเดียว
เออนี่ค่ะ
ไม่ถนัดใช่ปะถนัดอันนี้ฮะ ก็ได้ได้งอก็ได้ ได้ ไม่เป็นไร ได้เท่านี้ อ่ะ ติดใช่ ได้เท่านี้แค่นี้เลยก็ได้
เท่านี้
ไม่เป็นไร ได้เท่านี้ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตา
ตา
สั้น
สั้น
โอเค อันนี้ไม่สวย งอเปลี่ยนเอออีกทีขอ
อันนี้งอหรือว่าไม่งอคะ
ท่านี้อะไรก็ได้
อ๋อ
เฉพาะท่านี้ ท่าท่านี้ไม่ดีไหม
อ๋อเหรอ
ข้างเดียวหรือสองข้างเออแบบอะไรอย่างเงี้ยที่ อีกที เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันเพราะเพราะว่าฉันได้แต่มองเธออยู่แค่เธอขาเปลี่ยนด้วย
เธอ
เธอ เธอขาตรง อยู่แค่ใกล้ใกล้ได้ห่วงใยได้ดูแลเธออยู่แค่ปลายปลาย ไม่เป็นไร ได้เท่านี้ขอแค่นี้ ไปช้าๆหนึ่งสองสาม
อ่า
เธอทำ
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคน
อย่าลืมใส่เสน่ห์อย่ามัวแต่คิดว่าท่าอะไรท่าอะไร
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธอ
แป๊บนึงนะจ๊ะอันนี้เอาเข่าเข้าอืมให้มันเป็นลายเอียงตัว ทิ้งลงทิ้งลงนั่นแหละ ทีนี้เข่าอย่างงอกแงกนะ
ค่ะ
ล็อกเลย
ปึก
เหมือนเหมือนตกหลุมอะตก อืมดี อันนี้เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะนี่ดีเพราะว่าฉันได้แต่มองเธอ เปลี่ยนขา
อ๋อ
ฉันได้แต่มองเธอให้ชัดทำท่าให้ชัดขอแค่สามท่าหนึ่งสองสาม
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาว
ทิ้งอีกทีตกหลุมอย่าลืม ปะ นั่นแหละ ปะ อืม
มันหนูแบบตัวแข็งกว่า
ตะทิ้งลง ดี
ค่ะ
อย่าสั่นก็พอแค่หยุดให้ได้ อืมเธอทำ
ให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาว
เพราะ
เพราะว่าฉันได้แต่มองเธออยู่
เธอข้อมือ
เธอ
อีกทีแค่นี้
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะ
เพราะ
เพราะว่าฉัน เพราะเพราะว่าฉันได้แต่มองเธอ
ของข้อมือเธอด้วย
เธอ
ดี อีกที อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ขึ้นเปาะใช่หยุด หนึ่งสอง
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันเพราะลืมเธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะ
ถูกแล้ว
เพราะว่าฉันได้แต่มองเธอ
ดี
อยู่แค่ไกลไกลได้
ล็อกด้วยแค่
แค่
ไกลไกล
ไกลได้ห่วงใยได้ดูแลเธออยู่แค่ปลายปลายไม่เป็นไร
อันนี้เอาขาที่หนูถนัดแล้วสวยอันนี้ก็ได้ มือเฉียงนะเฉียงอืมปลายไม่เป็นไร
ได้เท่านี้
ดีขอแค่นี้ อืม
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉัน ว่าฉัน
เพราะ สายตายาวเพราะเลย
เพราะ
ยาวเพราะต่อเนื่อง
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ไกล
ดี
อยู่แค่ไกลไกลไม่เป็นไร
ได้ห่วงใยได้ดูแล
แต่เธออยู่แค่ปลายปลายไม่เป็นไร ได้เท่านี้ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตา
ตา ตา
สายตา
สั้น เอาข้างไหนก็ได้ข้างไหนก็ได้ เอาแต่คบคนนั้นที่ใกล้ตัว ขึ้นหวัง
ว่าสัก
เออหวังสะโพกซ้ายก็ได้ถ้าถนัดหวัง
ว่าสักวันหนึ่งเธอจะตาพลา
อันนี้ท่าเดียวกับเพราะเลยท่าเดียวขาเหมือนกันแต่เปลี่ยนมือไปพลามัวมามองฉันคนที่ใกล้ ก็พอแล้วใช่ ก็ไม่ต้องเก็บอันนี้เลยไม่ต้อง ไม่มีขาใหม่พอแล้วแค่นี้ ใช่ก็ ก็พอแล้ว ก็
ก็
พอ
พอ
แล้วใช่ ก็ ก็ ก็วน
พอแล้ว
ใช่เหมือนทำแบบปาดออกนั่นแหละ ก็พอแล้ว ตรงเนี้ยแขนให้ถูกแต่ถ้าตัวหนูจะ move ยังไงก็ได้ โพสข้างไหนก็ได้ไม่มีปัญหา
ค่ะ
อันนี้ขอเหมือนก็พอแล้ว
ก็
พอแล้วขออีกทีนึง อืมขออีกทีหนึ่งสองสาม
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะ
ไม่ไม่ล็อกอะไม่ตกหลุม ขอตกหลุมหนึ่งสองสาม
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ใกล้ๆไม่เป็นไร
ได้ดูแลเธออยู่แค่ปลายปลายไม่เป็นไร ได้เท่านี้ ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตาสั้นส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตา
ตาตา
สายตา ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตาสั้น เอาแต่คบ
คนนั้น
ที่ใกล้
ตัว
อ่ะฮะ
ใกล้
ใช่ อีกที สั้นเอาแต่คบคนนั้นที่ใกล้ตัว ขึ้น
หวังว่าสักวันหนึ่ง
เธอจะตาพลา พลาพลามัวมามองฉัน
คนที่ใกล้
คนที่ไกลขึ้นตรง พลามัวมามองฉัน คนที่ไกลก็พอแล้วอือหือตอนนี้ต้องจำเนื้อให้ได้ระวังร้องสลับ อีกทีนะร้องเอง ขอแข็งแรงหน่อย ร้องเสียงเหมือนเดิมเลย แต่ว่าความแข็งแรงของท่าต้องมี ไม่งั้นมันจะเนิบเนิบเนิบไปหมดหนึ่งสองสาม
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สะ
หึ
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะ